ตอนนี้เราอยู่กันที่หมู่บ้านสุภาลัยพรีมาวิลล่านะครับ วันนี้เรามาเยี่ยมทีมงานหน่อยนะฮะ ไปดูความสวยงามของบ้านเขาหน่อยไปร่วมแสดงความยินดีไปร่วมชื่นชมนะครับ
ดูเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้
อ่าเข้าไม่ได้อย่าไม่ให้เข้านะครับ อย่าว่าคุณเป็นใคร
มาจากไหน
มาจากไหนไม่คุ้นหน้าเลย
ไม่น่าเลยเหม็น
นั่นต้องแสดงหลักฐานต้องโทรไปบอกเจ้าของบ้านก่อนนะ
ไอ้สวยนะ
เพื่อจะให้เขาได้แจ้งยามว่าเรา มาเรามีตัวตนจริง ๆ นะครับ ธรรมดานะฮะบ้านหลังใหญ่ๆ
ใครให้กัน
เขาก็ต้องมีกฎระเบียบเข้มข้นหน่อยนะฮะ บัตรประชาชนนะโอเคเดี๋ยวจะมีรถเก๋งอีกคันนะฮะ
มามาติดลานุ่มที่ละมือเลยปะ
จะเข้าจะออกก็ต้องมีการเข้มงวดนะครับ เพื่อความปลอดภัยของลูกบ้านขอบคุณครับ ดูบรรยากาศภายในนะฮะ
อืม
มีทั้งน้ำตกมีทั้งอันนี้อันนี้คืออะไรเหมือนตู้โทรศัพท์ของประเทศอังกฤษ
ไม่เหลือนี่ อืมใช่ใช่
มีนกเงือกกำลังบินอยู่ด้วยครับบินอยู่กับที่นะครับนี่
สิงโต
บินอยู่กับที่หลายตัวเลย
แล้วนู่นอะไรสิงแม่เนี่ยนอนอยู่นู้น
ทำไมทำไม <laughs> อืมคนนำพาหลงนะครับ เออคนนำทางพาหลง สถานที่บ้านก็กว้างเกินนะครับ
นี่โจ๊กนี่โจ๊ก นี่โจ๊ก
โน่นมีคนมารออยู่แล้วข้างหน้า
เรา
อืม
เนี่ยนี่นะลังๆนะ สวยนี่บ้านเดียวนี่นะสวยนะ
อืมเดี๋ยวเราไปกรุงเทพไปวันนี้เลย
อืมโดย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 ดีดีดี
อืมคนนี้ก็ นิ่งเป็นหลับขยับเป็นกินเด็กกำลังกินกำลังโต
เด็กกำลังกำลังกินกำลังโต
โอเค
ห้างไม่กวาง ว่าหนักแม็ดแล้วก็เดี๋ยวกินตรง
เดี๋ยวจัวมาตามมากับเขาด้วยกันแล้ว
โอเคมาถึงแล้วนะครับ อ่ามาถึงแล้วนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะครับ เราไปดูหน่อยว่าบ้านข้างในเป็นยังไง
เอาเอาเอาพุทรานมมาส่งค่ะ
เออเอาพุทรานมมาส่งค่ะ
สวัสดีจ้าเจ้าของบ้าน
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะทุกคนวันนี้นะคะกับบ้าเพื่อนเพื่อนนะคะ มาเยี่ยมบ้านน้องไม้นะคะน้องไม้เพื่อนเด็กประดัง
ครับผม
ค่ะ นี่นะคะเจ้าของบ้านอยู่ไหนไม่รู้
ไม่รู้เจ้าก็บ้านอยู่ไหนเจ้าก็บ้านไม่อยู่เดี๋ยวเราก้าวกันในเรายึดจะเลยบ้านหลังนี้ เออเราเห็นเรือบ้านหลังนี้ช่วยหมาก
เด็กก็ไว้ใต้ก็ลาวเดี๋ยวนี้ได้
เออ
ช่วยก่อนนี่ได้คนช่วย
บ้างแต่นี้
เออเอาใต้เหรอใต้หรือเปล่า
อ๋อรอตอนแก่
เอาเราตอนแก่หนึ่งสอง บ้านหลังใหญ่มาก
นุ่มไม่ได้เอาโรก็ไว้ทำไม
ไปครับไปเราไปดูข้างใน
เด็กนุ่มๆเช้าเช้าไม่ได้เอาโร
อืม
ไว้ทำไม
เออว่าแต่มาโดยมาได้เอาเราตอนแก่ใช่ไหมอย่างดีที่อย่างตั้น
ไม่ยังเหรอ
มามาปีมายังเลย
ใครไม่
ขึ้นไปเลยนะ บ้านสบายนะ
นี่นะคะเจ้าของบ้านค่ะ
เจ้าเจ้าของบ้านรัก
เจ้าของบ้านไม่ไม่ชอบกล้องกล้องแบบนี้กันเอาเพื่อนสนิทเพื่อนสนิทเจ้าของบ้านแล้วกัน
เออเพื่อนสนิทเจ้าของบ้านมาแทนเออเจ้าของบ้านรักหยบกันแล้วนะครับ
เพื่อนสนิทชอบกล้องค่ะ
เออ
น้ำตาเลยก็แล้วนี่เชิญค่ะมาบ้านเราก็
ครับอ่านี่ครับเนี่ยก็บ้านหลังใหญ่ๆแบบนี้จะมีแม่บ้านมาทำความสะอาดมาเก็บ
ถ้ามาบ้านท่าน อย่าอย่านิ่งดูดายค่ะ
<laughs> มาเก็บผ้าม่านทำความสะอาดแหละครับนี่แม่บ้านนะครับ
อย่านิ่งดูดายค่ะไอ้นี่ไอ้นี่เป็นแสงสว่าง
วัน วัน ขออนุญาตเข้าห้องน้ำก่อนแต่กล้องอยู่ตรงนี้กล้องอย่ามานะคะ
อ๋ออ่าจะไปหาอะไรกินในห้องน้ำใช่ไหม
กล้องไม่ต้องมานะคะไม่ต้องมา
ห้องนอนค่ะห้องนอน
เราไปชมบ้านข้างบนหน่อยนะครับ
ก็เราไอ้ก็แบบแบบเห็นแบบเพื่อว่าเอารู้เราเอาใบใบแบบแบบ
เออเออไม่เรา
มันให้
เราปิดตัวเราจบ
เราจบแบบนั้นบอกเราอยู่ซ่อนกันมาหลายร่างเราอยู่อยู่
เรากี่กันขึ้นบันไดเรา รั่วห้องเดียวข้างหลังห้อง
ข้างหลัง ข้างหลังมีห้องข้าวห้องครัวกับ
อ่าห้อง
ห้องรับแขกห้องนอน
มามา
ห้องนอนมีไหมข้างหลัง
เอานี่อองอองอองมายังใช่ไหม
มาได้อยู่บายสบาย
อองละหมาดอองละหมาดนะครับ
น้องไม่ยัง
อือฮึ
ห้องละมาทำสวยเลยนะ
อืมช่วยเลย
ห้องละมาอืม ไม่รู้
อือฮึ
ช่วยจังผมนี่
อืม เรามาเราก็สำรวจทุกทอกทุกมุมนะครับ
ใช่ใช่ค่ะห้อง
ใช่ไหมเราก็จะได้หายสงสัยนี่ เราดูกันยันห้องน้ำเลยนะฮะ
อืม ดูดูหมดเลยค่ะ
ห้องนี้เป็นห้องเก็บเสื้อผ้าแล้วก็ห้องแต่งตัวนะครับ
ห้องแต่งตัวค่ะ
อยู่ในภายในบริเวณห้องนอน
ใช่ค่ะ
ถือว่าเป็นสัดเป็นส่วนนะครับตรงนี้เป็นห้องนอนใหญ่
ว่าไปตัวติว่าคนไม่ก็ยังเลยไอ้โก้เดยังนี่
ขอบคุณเจ้าของบ้านที่เปิดให้ชมบ้านวันนี้นะคะ
อ่าขอบคุณเจ้าของบ้านนะครับเราไม่มีปัญญาซื้อแต่เราก็ได้มาชมกับเขาเหมือนกัน
บ้านเพื่อนบ้านเพื่อนเราเราก็สบายใจแล้วเราสบายใจแล้วเออให้มีเพื่อนเออเพื่อนมีเออเพื่อนมี
บ้านเพื่อนใช่ไหม เออเราสบายใจแล้วเห็นเพื่อนสบาย
อ่าถ้าว่ายน้ำในท้นกลางไหม
บ้าน สวยเราก็ดีใจแทน
ใช่ไหมเพื่อนเพื่อนมีบ้านสวยเพื่อนรวยเราก็ดีใจแทนแต่ถ้าเรารวยเองอ่ะจะดีกว่าใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ใช่
อันนั้นอันนั้นก็อันทำจะดีแล้ว
ไอ้นั่นก็เป็น
อืม
กองกองกองมันอยู่เดี๋ยวเดี๋ยว
ตรงนี้เป็นระเบียงชั้นสองนะครับมองจากข้างบน
เออเออเอาตาเราเกี่ยวไป
ทุกคนดูนะฮะข้างหลัง
ไม่เบื่อกันนะจะได้ไปไม่ดีกว่า
ตรงนี้เป็นสระของส่วนกลางของหมู่บ้านนะครับ
ยอมมัดดีกาแล้วต่อตามมั้ย
สวยมากบ้านน่าอยู่มาก
สามคุณเอาสี่คุณ
น้องมา เกากองเดี๋ยวเกากองเนี่ย
อะไร อะไรมีความลับอะไรกัน <laughs> ดูนะครับทุกคน ทุกคนนะครับมีความลับนะฮะบอกกล้องมานี่ทำหน้าเหลือกันหมดเลย
อ๋อเหรอ ตกลงไหนอืม
เพี้ยน ตกตกใจพี่เย็ดโดดลงมันโดยได้เหลืองตัวเดียว เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเดินเล่นรอบสระน้ำนะครับ ไปเดินเล่นริมสระนะฮะ ตอนเที่ยงอย่างนี้นะครับดูทุกคน เออโหแดดร่มลมตกอย่างนี้ด้วย มาน้ำพ่นน้ำ นี่แหละครับทุกคน บ้านที่เรามานะฮะ หลังนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสระ กลางหมู่บ้านนะครับ เก้าอี้นี่อยู่ในน้ำ ถ้าว่านอนนอนตรงนี้เราก็นอนเอาเท้าแช่น้ำไปด้วย ไว้รีแลกซ์พักผ่อนนะครับ ยิ่งช่วงเย็นๆน่าจะเป็นอะไรที่ฟินมากๆเลย อันนี้เป็นสระของส่วนกลางนะฮะ คือทุกคนสามารถมาร่วมใช้บริการร่วมอาบน้ำตรงนี้ได้ ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ฟินมากๆนะฮะ สวยงามมากนะเดี๋ยวเรากลับเข้ากันในบ้าน
อาจารย์เป็นผงนะ
น้ำแร่นะคะน้ำแร่ผสมฟอร์มาลีนเรียบร้อยแล้วนะคะฟอร์มาลีนฟอร์มาลีน
น้ำน้ำแร่ผสมอะไรนะ
ผสมฟอร์มาลีน
ฟอร์มาลีนนะ ไม่เหี่ยวไม่ย่นไม่เน่าไม่เปื่อย
เพราะว่าเพราะตายมานานแล้วตบเลยค่ะตบเลยค่ะไม่ต้องกลัวนะคะตบเลยค่ะน้ำเหลืองไม่ออกแล้วค่ะรุ่นนี้รุ่นนี้ตายมานานแล้วเออบานน้องบาน
เป็นอยู่ที่เกิด
ไม่ต้องไปนั่งลุกตายค่ะวันนี้
ไม่ว่าวันนี้
เออ
เขาไปติดธุระไหนไม่รู้เขาไปติดเรามาเลยไปจับแต่ว่า
ไอ้นี่เป็นอะไรกัน เขาลืม
นั่นแหละตึงเซอร์ก็ที่ต้องให้คนเคียน
ไอ้นี่เป็นเขียนอะไรเขียนเนี้ยเขียนคิ้ว
คิ้ว
อะไรเขียน
กันนั้นไม่เอาแบบไม่มีแบบฟุ้นแบบหนูเหรอกันนั้นไม่ถือแบบ
เนี่ยไอคอน
ไม่ปีหนังเนื้อไม่ปะนันเนอะ
ไม่ไม่เปิด
งานละตั้ง
ดับปอนี่ลูกคนนี้
โอ้ลูกสาวเหรอ
อันนี้คนที่ตอง
สี่คนอ่ะ
ยกคิ้วขึ้นค่ะยกคิ้วขึ้นค่ะยกคิ้วขึ้นค่ะคิ้วห้ามตกนะคะคิ้วห้ามตกนะถ้าคิ้วตก
อาจารย์ปิงปองเก้า
ถ้าคิ้วตกมันทำให้โหเฮงมันตะอันนั้นดวงมันไม่ค่อยดีนะคะโดนตกดวงตกยกคิ้วขึ้นค่ะยกคิ้วขึ้น
ยกขึ้นและคิวกัน
เออใช่ไหม
สวย
ในดีนะแต่ว่าเราเราเจียนกับแบบฟุ้นนู่นหมักดีวะไอ้ไอ้นู่นนะ
ดีตรงนี้มันติดตู้ท่าเป็นเหลี่ยม
เดี๋ยวต้องซักให้กันนะสักอันกันนั่นไอ้แบบ
ได้ได้ได้เขียนให้เรานะ
มันจะเขียนกันแล้วนะวัวคิวห้างคิว
ไม่แป้งตัวติดดี
ตั้งให้เราเลย
ตู้กัน
นี่จะได้ไปไหนก็จะขึ้นนะ
จ้าลูกนะไม่ต้องเบ็ดกันเนอะ
เดี๋ยวต่างคนต่างทักเดี๋ยวป้า
ตบเลยค่ะตบเลยค่ะไม่ต้องกลัวนะคะรุ่นนี้น้ำเหลืองไม่ออกแล้วค่ะฉีดเลยค่ะฉีดเลยค่ะ
ยายไปโน่น
น้ำเสร็จแล้วนะคะ
ไปทำไรกิน
น้ำแร่เลยค่ะฉีดเลยค่ะฉีดเลยค่ะฉีดเลย
จะซื้อนั่นแหละสักอันนะ
ผสมฟอร์มาลีนเรียบร้อยแล้วนะคะ
ไป
เอาดูไปปีตัวปีตัว
นั่นนั่น
ตัวตัวไง
นั่น
ตัวตัวใช่
นั่นน้องบ้าโต้เดียว
นะ
ว่าเปลี่ยนเชิญที่บ้านทุกคนนะครับเตรียมอาหารมาเยอะแยะเลย
นี่เดี๋ยวนี้
โทษ
เยี่ยม
เนี่ยเดี๋ยวเอาเถอะ
ไอ้บอลซ่าจะก็ไม่ได้เยี่ยมบ้าเพื่อนขึ้น
เราลงไปเลย
อยู่ตรงไหนเลยบาโต้
ไปไหนล่ะ
ตอนนี้อยู่บ้านเต่าแก่อยู่สุภาลัยนี่
เราเราย้ายไปก่อน
อยู่บ้านเต่าแก่
เราเราไปใต้โรง
สุภาลัยนี่ที่น้องควรนี่ ร่างบ้านจะเป็นแจนก่อนถึงปั้นเชลโอเค
อยู่แต่โรงเรียน
นี่เต่าแก่คุณนายแล้วยังเพื่อนนี่
เต่าแก่ไปนั่งอยู่ตรงที่ใจเหรอ
เอาไปเลย
เต่าแก่
ไปเลยไปเลยไปเลยเอา
อ่าโอเคโอเคท่านสวอนุญาตแล้วไป
เสร็จแล้วเราว่าเราไปไหนกันมั่งนี่ขนาดไปบ้านว้าไปบ้านดีใจวะขนาดเลือดใส่ อ่าโอเคนะ
ไม่อีใจ
เอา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 นะด้ามคนเลย
สลามอะลัยกุม เออเด้ไม่ปีปีเอียดเขาไม่คุมกาจุดที่
ไม่ทำที่ไม่ทำที่
เออแต่งตัวมาช่วยแบบนี้นี่กว่ารูดรถไปช่องบอกนะว่าไม่คุมกาจุดที่นี่ <laughs> เออได้ได้ได้เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปโอเคครับผมครับครับสลามอะลัยกุม อ่าโอเคโอเคเราก็ได้เวลา เราก็ได้เวลานะครับ ต้องกลับ ก็ขอบคุณเจ้าของบ้านมากนะครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับพวกเรานะฮะ ให้พวกเราได้เข้ามาเยี่ยมชมนะครับบ้านสวยๆนะฮะที่หมู่บ้าน สุภาลัยพรีมาวิลล่านะครับ ควนลังนะฮะโครงการบ้านตรงนี้สวยๆทั้งนั้นเลยดูนะฮะบ้านมีหลังใหญ่ๆ นะครับเดี๋ยวเราก็ต้อง เดินทางกันต่อนะครับเดี๋ยวเราจะไปเยี่ยม ท่านสวนะฮะอดีตสวยีชายซะหน่อยนะครับ อันนี้เรายังไม่ค่ำยังไม่กลับนะฮะ อ่ะ
เขาเจอจ้ามีจันดู
อ่าให้ราคาต่อได้ให้ราคาต่อได้
ประมูลแบบประมูล
เขาเขาว่าเนี่ยโรยว่าโรยให้พัน
ปั่นไหน
พันล้าน
มาจ้าล้อโอ้โห โอ้ย
เอาไปทำอะไรนี่ตัวเอาไปทำอะไรนี่เธอไปทำอะไรนี่บอก
อ่าเมียเมียว่าเอ็ก
ว่าเอ็ก
<laughs> นี่นะครับอ่าคนนี้นะฮะค่าตัวนี่ก็ให้พันล้านนะครับถึงว่าในกระเป๋าไม่มีตังค์สักบาทก็ ค่าตัวพันล้าน
สามปีอะไรขายไหม
เออแต่ว่านี่นี่ต้องถามผู้จัดการส่วนตัวก่อนขายไหม ขายไหมขายไหม
คงจะไม่ได้ขาย
คงจะไม่ได้ขายโอ้เสียใจด้วยเสียใจด้วยนะ เออเดี๋ยวไม่มีคนถ่ายรูปสวยๆพี่เอียดขายไม่ได้ นะครับโอเคนะฮะเราต้องไปแล้วนะครับเดี๋ยวไปเยี่ยมนั่นอดีตสวยีชายนะครับสมใจเล่งหลัก อ่าอ่าอ่าอะไรนี่อะไรนี่ อะไรนี่
บ่อยๆบ่อย
โอ้ โอ้นี่แหละครับเต้าแก่ร้อยล้านนะครับลักหนมในงาน <laughs> เออหลักฐานชัดเจนนะครับเต้าแก่แต่ละคนเนี่ย ร้อยล้านเท่านั้นแต่ลักหนมในงานนะครับ ของกินเสบียงเพียบนะครับกลับบ้าน
นี่ซื้อค่ะ
อ๋อซื้อใช่ไหมคิดว่ากินอิ่มแลกแจกแต่ไม่พอก็ดอกกลับบ้าน อันนี้ก็แจกกันนะครับสวยๆงามๆ เสื้อผ้าตัดชุด นะ ซื้อมาค่ะ นี่ชุดใส่พอใส่ทันไหมเนี่ยฮะ คนนี้นะครับเจ้าของบ้านนะขอบคุณมากเลยที่เปิดบ้านให้เยี่ยมชมวันนี้นะครับยินดีด้วยกับบ้านใหม่สวยงาม
ตาจอดตรงนั้นแล้วน้องไปตา อืมได้ว่าไปใต้อยู่ที่ดอกหมวกนี่ช่วยได้
นี่สิตึ้งตัวแต่ตึ้งตัวเราไปได้ต่อได้จาก
อ่าเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมบริเวณกลางหมู่บ้านกันหน่อยนะครับ ไหนๆก็มาแล้วก็พยายามไปชมบรรยากาศในทั่วนะฮะ ตรงนี้มีสิงโตตัวใหญ่อยู่นะครับแล้วก็มีน้ำพุเห็นไหมฮะ โอ้โหสวยนะฮะ นี่นอนเด่นเป็นสง่าเลยนะครับ เหมือนกับเฝ้าหมู่บ้าน
นี่บอกก็เล่นได้นี่
อ่านี่ลานหมากรุกนะครับ โอ้โห ลานใหญ่มาก นี่มีตาหมากรุกช่องหมากรุกเรียบร้อย มีทั้งขุนมีทั้งม้ามีทั้งเรือนะครับ
เอามาทุกเอามา
อ่าหมากรุก
เดี๋ยวน้องควรน้องควรเดี๋ยวน้องควรก็บอกไอ้นั่นเดี๋ยวแกนี่กินคนเดียวเราพี่เลยน้องควร
ว้าวทุกคนดู นี่
คนกลางของเขา
โอ้โห ตู้ของลอนดอนนะครับ